เอากลางฝั่งนี้เนาะ โอ้ยไม้กำโพไม้กำโพ นี่นะครับ นี่อุ้ย เลิศ <laughs> แล้วกันเลิศ มันเอาตีกัน จับดีๆ ไปห่อว่าไม้กำ เออกำไว้นะครับ ได้อยู่ดีมีสุขแล้วครับตอนนี้ปีใหม่วันพญาวัน ได้มาทำบุญ นะครับ การขันข้าวเรียบร้อยการให้ บรรพบุรุษของเรานะครับผีแต่เก่าเน่าเมินกา เจ้าที่เจ้าดินเทวบุตรเทวดาให้เพื่อนได้ กินได้มีความสุขในวันปีใหม่ ปีใหม่เดือนใหม่เฮามา ไม้กำเฮากับมากำ สู่พุทธศาสนาให้มันรุ่งเรืองเจริญต่อไป ครับเหมือนกับเฮานะครับก็ให้มันเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานก็ดีในอาชีพต่างๆก็ดีก็ขออวยพรให้ครับทุกๆท่านนะครับ ปีใหม่หรือว่าสงกรานต์ ปีนี้ของท่านมีความสุขมั่งมีสีสุขมีเงินทอง ไหลเข้ามา หมดทุกข์หมดโศก โลคาพยาธิให้มันหายไปเหมือนกับ แม่น้ำให้มันไหลให้มันไหลลงสู่ มหาสมุทรให้มันหมดไป ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภทุกผู้ทุกคนครับผมเดี๋ยวมากราบพระแล้วกันนะครับผมซึ่งวัดเชียงมีพระ ที่สำคัญของอำเภอแม่แจ่มคือพระเจ้าแสนตองนะครับแล้วก็พระเจ้าทันใจนะครับ ไปกราบพระด้วยกันนะครับผม มากราบพระเจ้าแสนตองนะครับ ที่ว่าติดลูกกรงแบบ นี้นะครับเพราะว่า สี่ห้าปีที่ผ่านมาสิบปีที่ผ่านมานะครับ จะจำ มาผิดนะครับเพราะว่ามีการโจรกรรม นะครับ มางัดแงะเพื่อที่จะยกเอาพระพุทธรูปเก่าแก่ของอำเภอแม่แจ่มไปนะครับ นั้นทางวัดนะครับก็เลยต้องทำ กรงแบบนี้ ล็อกกุญแจอย่างแน่นหนานะครับ นี่เป็นองค์พระพุทธรูปพระเจ้าแสนตองนี่องค์จำลองนะครับ องค์จริงนี่ ตอนนี้ทางคณะกรรมการสถาวัดไปเก็บไปแหมติ้งหนึ่งมาได้ละนะครับเพราะว่ามีโจรกรรมเข้ามาครั้งหนึ่งแล้ว นะครับนี้ในระบบการ ความปลอดภัย นะครับกล้องวงจรปิดมีหมดเลยนะครับ นะครับเรามากราบพระซึ่งเป็นองค์จำลองนะครับขอพรให้กับตัวเก่าปีใหม่ พระเจ้าตันใจนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ สร้างวันเดียวจบนะครับก็คือเหมือนกับว่าพระเจ้าตันใจก็คือ สร้างวันเดียวให้เรียบร้อยหล่ออย่างต่างๆนะครับนี้มี ทางคณะสัตยาทางเจ้าภาพทางผู้นักศีลนักบุญทั้งหลายก็มาช่วยกันภายในหนึ่งวันนะครับ องค์ พระเจ้าตันใจ เป็นรูปเป็นองค์เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมานะครับเดี๋ยวมากราบขอพรได้เลยนะครับพระเจ้าทันใจ อ่าโอเคครับผมวันนี้ที่วัดเกียง หนึ่งสองสาม อ่าได้เป็นอุโบสถนะครับ หรือว่าโบสถ์กำเมืองนะครับ เป็นทรงล้านนานะครับ ที่ท่านพระครูวิรกิจสุนทรนะครับเพิ่นได้สรรสร้างขึ้นมานะครับ ก็เป็นที่ประดิษฐานของ พระเจ้าแสนตอง นะครับ ซึ่งเป็นพระกุบันกุเมืองของอำเภอแม่แจ่ม นะครับ เมืองเหนือจะมีความเชื่ออยู่ที่ว่า อุโบสถเนี่ยเป็นเหมือนมันยิงขึ้นนะครับ นะครับ มันขึ้นนะครับใน ขอบคันพระราชสีมานะครับ อาจจะเป็นมหินเป็นอย่างก็ตามนะครับ ที่จะวางไว้นะครับ ห้ามขึ้นนะครับ มีของเมืองเหนือเฮานะครับ แต่ภาคกลางหรือว่าภาคอีสานก็จะมีที่ขึ้นไปอยู่แต่ว่าก็จะมีพื้นที่ที่ว่าเป็นขอบเขตของสงฆ์นะครับ แต่ว่าของเมืองเหนือหรือว่าแม่แจ่มเนี่ยนะครับ ขึ้นมือขึ้นเลยนะครับ จะเขียนมานะครับมากราบพระในวิหารนะครับนี่ซึ่งเป็นองค์ประธานพระประธานของในวิหารนะครับ ซึ่งเป็นวิหารหลังนี้นะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ มีการฉลองนี่กับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับปอยหลวงนะครับ พิธีกรรมทางศาสนาของหมู่บ้านก็จะทำในวิหารแห่งนี้นะครับ ข้างๆก็จะเป็นรูปนะครับ เกี่ยวกับพุทธประวัติต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นฝีมือของช่างชาวหลับไอละปูนนะครับ เจ้าละปูนนะครับ ช่างเป็นคนตังละปูนขึ้นมาวาดนะครับนี่ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของวัดเจียงนะครับนะครับ บ่อน้ำนะครับ ซึ่งบ่อน้ำนี้นะครับ ถ้าหากว่ามียิงขึ้นนะครับ นี่เป็นความเชื่อนะครับ ถ้าว่ามียิงเข้าไปในเขตของน้ำบ่อแห่งนี้นะครับ จะเนี่ยให้น้ำนั้นขาวเหม็นนะครับ ต้องมีการสมมาคารวะต้องใจข้าวนี้น้ำก็มีส้มปล่อยนะครับ มันถึงจะหายนะครับ นี่เป็นน้ำใจน้ำดื่มโดยเฉพาะของในวัดนะครับ อันนี้เป็นเจดีย์ทรายประยุกต์นะครับ ถ้าเป็นดั้งเดิมจะได้กับมากองออกไปของมันกองไปกองไปนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นประยุกต์แล้วเพราะว่าออกมาเรียบร้อยแล้วก็ดูสวยงามตัวนะครับนี่เป็นเจดีย์ทรายประยุกต์ทรายเขาขนไม้อย่างนะครับเขาเข้าวัดออกวัดเอาย่ำเอาดินวัดออกไปนอกวัดหรือว่าเอาของสิ่งที่บดีจากข้างนอกเข้ามา เอาลูกเอาเต้ามาในวัดมาเยี่ยวมาขี้เขาต้องเอาทรายใหม่มากบมาถมนะครับ ทรายมันนับเม็ดมาได้นะครับ บุญญากุศลต่างๆนะครับเพิ่นว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ก็ผมก็ฟังเพิ่นมานะครับตามที่ได้ฮูมานะครับ เพราะว่าการขนทรายเข้าวัดเนี่ยเหมือนกับการข่มขนบุญถมให้มันสูงขึ้นนะครับ มีตุงมีจ้อนะครับนี่เป็นความเชื่อของชาวเหนือนะครับก็จะเห็นว่าตุงมีหลายแบบหลายอย่างนะครับสมัยก่อนนี้นะครับเป็นผีกษัตริย์ ปีเกิดไผ่ปีเกิดมันนะครับก็ปีนักษัตริย์ เอามาเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเก่า นะครับในปีใหม่เป็นใหม่ที่ว่าปีเก่ามันล่วงล้นไปล่วง ปีใหม่เราเกิดปีหยัง นะครับเราก็อธิษฐาน ซึ่งเป็นความเชื่อ ในความรู้สึก นะครับทำแล้วสบายใจนะครับ เมื่ออยู่ดีมีสุขนะครับนี่เป็นดีไซน์นะครับ แบบสมัยใหม่อ่ะ สุดท้ายไปมากราบครับ
จอย ง่าย ง่าย จะมาจะ เป็นหมายเป็น ดีมีสุข ไปดังๆพวกโรคภัยไข้เจ็บเพียทุกอัน ดีมีสุข ดี ดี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 ปรารถนาที่จะเป็นที่ตัวที่จะเป็นหมอเป็นหมอ นี่คือที่ลูกจะแก้วนี่เนาะ
ไลค์กดแชร์กันนะครับติดตามกันว่า ครั้งต่อไปผมจะพาท่านไปแอว วัดที่ไหนในอำเภอแม่แจ่ม ซึ่งมีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ ก็ขอเรียนเชิญนะครับติดตามตัวนะครับผมสวัสดีครับ